เรื่องของฮุนเซนกับดราม่าชายแดน เหมือนดูหนังฮอลลีวูดเป๊ะ ทุกๆท่าน เคยเห็นข่าวที่ว่าสมเด็จฮุนเซน แกหายไปไหนหรือเปล่า เรื่องมันมีอยู่ว่า ช่วงที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดเดือดเนี่ย จู่ๆก็มีข่าวลือสนั่นหวั่นไหว ว่าท่านประธานวุฒิสภาคนดังของกัมพูชา แกนั่งเครื่องบินส่วนตัวหนีไปต่างประเทศซะแล้ว ฟังดูเหมือนพล็อตหนังฮอลลีวูดเลยนะ จุดเริ่มต้นของข่าวลือเครื่องบินปริศนา เรื่องมันเริ่มจากเพจ Facebook ชื่อ Army Military Force สำรอง ที่ออกมาแฉก่อนเลยว่า เครื่องบินเจ็ต Hawker 800 XP ของฮุนเซน บินออกจากพนมเปญมุ่งหน้าไปจีนแหมแต่ยังไม่ทันไรเลยนะ เพจเดิมนี่แหละก็มาอัปเดตใหม่เอี่ยมอ่องตอนบ่าย4โมงกว่าๆตามเวลาไทยบอกว่าเครื่องบินลำเดียวกันเนี่ย ไปลงจอดที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้แทนซะงั้น คือเปลี่ยนที่หมายกันง่ายแบบนี้เลยเหรอ บอกตรงๆว่าตอนนั้นก็งงเหมือนกันว่าตกลงแกไปไหนกันแน่ ฮุนเซนไม่ยอม โพสต์สวนพร้อมภาพถ่าย แต่มีพิรุธ พอข่าวลือมันโหมกระหน่ำซะขนาดนั้น มีหรือที่คนอย่างสมเด็จฮุนเซน แกจะอยู่เฉยๆ แกก็เลยรีบออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวแบบจัดเต็มเลยจ้า บอกว่าผมไม่ได้หนีไปไหน วันนี้ยังอยู่กัมพูชาเนี่ยแหละกำลังบัญชาการรบกับพวกผู้รุกรานชาวไทยอยู่ แถมยังเหน็บนักข่าวไทยกับนักการเมืองไทยอีกว่า ชอบโกหก นี่มันวัฒนธรรมปกติของพวกเชอเลยนะ คือฟังดูแล้วแกคงโมโหจริง ๆ แหละ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิ พอแกโพสต์รูปตัวเองตอนกำลังบัญชาการรบออกมาเนี่ย ชาวเน็ตไทยก็ตาดีตาดี สแกนภาพกันอย่างละเอียดเลย แล้วก็เจอจุดพิรุธเข้าไปเต็มๆ 1. นาฬิกาเจ้าปัญหา ในรูปที่แกโพสต์เนี่ย ระบุเวลาโพสต์ 16นาฬิกา30 นาทีหรือ4โมงครึ่ง แต่นาฬิกาแขวนผนังที่ปรากฏในภาพ กลับแสดงเวลา 11นาฬิกา15 นาที 2. หน้าจอโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะในรูปอีกนะ มันโชว์เวลา 16นาฬิกา49 นาที คือเวลาอะไรมันจะงงได้ขนาดนี้เหรอทุกๆท่าน สรุปคือภาพที่เห็นเนี่ยมันภาพเก่าหรือเปล่า หรือตั้งใจเอามาโพสต์แบบนี้ ข่าวลือการเดินทางที่ถูกอัปเดตปลายทาง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดว่า เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซน ได้เดินทางออกจากกรุงพนมเปญมุ่งหน้าไปยังประเทศจีน แต่จากข้อมูลที่ได้รับการอัปเดตเพิ่มเติมในภายหลังทำให้ทราบว่าเครื่องบินลำเดียวกันนี้ ได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน ประเทศเกาหลีใต้แทน ไม่ใช่จีนตามรายงานแรกที่ปรากฏออกมาทำให้เกิดข้อสงสัยและคำถามมากมายเกี่ยวกับสถานะและที่อยู่ของท่านในขณะนั้น สมเด็จฮุนเซนออกโรงปฏิเสธข่าวลือด้วยตัวเอง ท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำ สมเด็จฮุนเซนก็ได้ออกมาตอบโต้ด้วยตัวเองอย่างทันควัน ท่านได้ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว โดยโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวอย่างชัดเจนว่า ผมไม่ได้หนี เป็นการยืนยันหนักแน่นว่า ท่านยังคงอยู่ในประเทศกัมพูชา นอกจากนี้ท่านยังย้ำว่า ท่านยังคงบัญชาการสถานการณ์การปะทะกันระหว่างกัมพูชากับไทย จากในประเทศกัมพูชา โดยไม่ได้หลบหนีไปไหนตามที่ข่าวลือกล่าวอ้าง ซึ่งเป็นการพยายามสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนของตนเอง และสยบกระแสข่าวที่อาจส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจ รองเท้าแตะกับห้องบัญชาการเคราะห์ ลองสังเกตดีๆนะในรูปที่แกโพสต์เนี่ยฮุนเซนใส่รองเท้าแตะด้วยนะทุกๆท่าน คือมันก็เลยอดคิดไม่ได้ว่านี่คือห้องบัญชาการรบจริงๆหรอ หรือว่าอยู่ในบ้านแบบชิวๆ แผนที่ก็โดนจับโป๊ะพลตรีวิทัยโฆษกกองทัพไทยก็ออกมาช่วยสังเกตอีกเสียงว่า แผนที่ที่ฮุนเซนใช้บัญชาการรบเนี่ยเป็นแผนที่แบบ1ต่อ50,000ซึ่งเป็นแผนที่ทั่วไปไม่ใช่แผนที่ละเอียดจิ๋วแบบ1ต่อ2แสนที่กัมพูชาชอบเอามาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนเลยนะทุกๆท่าน คือมันก็เลยยิ่งดูแปลกๆไปอีกไง แผนที่กำลังพลที่หายไป อันนี้พีคสุดเลยทุกๆท่าน ในบรรดาภาพแผนที่หลายๆ อันที่ฮุนเซนโพสต์เนี่ย ดันมีภาพหนึ่งเป็นแผนที่กำลังพลของกัมพูชาเอง ซึ่งถือเป็นข้อมูลลับสุดยอดทางทหารเลยนะ แต่พอชาวเน็ตเห็นแล้วเก็บภาพไว้ทันปุ๊บ ภาพนี้ก็ถูกลบออกจากโพสต์อย่างรวดเร็วเลยจ้า คือแบบทำไมต้องลบอ่ะ มีอะไรปิดบังหรือเปล่า แผนที่ BM21 จรวดที่ไม่สนความแม่นยำ และยุทธวิธีที่ไม่แคร์พลเรือน นอกจากดราม่าเรื่องฮุนเซนแล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือ การที่กัมพูชาเอาจรวด BM21 ออกมายิงนี่แหละทุกๆท่าน เจ้าเนี่ยมันคือเครื่องยิงจรวดหลายลำกลองขนาด 122 มิลลิเมตร มีตั้ง 40 ลำกลองแน่ ที่น่าห่วงคือมันไม่มีระบบนำวิถีเลยนะ คือยิงไปแล้วจรวดมันจะไปตกที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคนหรือปั๊มน้ำมัน คือเน้นยิงเยอะๆ ให้มันถล่มไปทั่วๆเลย แล้วที่พีคกว่านั้นอีกนะ มีคลิปที่ทหารกัมพูชายิง BM21 ออกมาจากลานมันสำปะหลังด้วยนะทุกๆท่าน ที่น่าตกใจคือรอบๆลานมันสำปะหลังเนี่ย มีชาวบ้านยืนดูอยู่เพียบเลยนะ แถมบางคนก็ยังถ่ายคลิปลงโซเชียลกันอีกนะ นักวิเคราะห์บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของกัมพูชา คือจงใจให้มีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ เพื่อให้ฝ่ายไทยไม่กล้าตอบโต้หนักๆ เพราะว่ากลัวจะโดนกล่าวหาว่าโจมตีพลเรือนไง ฟังดูแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเลยนะทุกๆท่าน สรุปแล้วฮุนเซนอยู่ไหนกันแน่ และเรื่องนี้จะจบยังไง จากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย แม้ว่าสมเด็จฮุนเซนจะออกมาฟันธงว่าแกยังอยู่กัมพูชา และบัญชาการรบด้วยตัวเอง แต่หลักฐานภาพถ่ายที่แกโพสต์กลับมีพิรุธเต็มไปหมดเลยทุกๆท่าน ทั้งเรื่องเวลาที่ผิดปกติ แผนที่ที่ไม่น่าใช่ และการลบภาพแผนที่กำลังพลอย่างรวดเร็วเลย มันก็อดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ว่า ตกลงแล้วภาพเหล่านั้นมันเป็นภาพที่ถ่ายณตอนนั้น หรือว่าเป็นภาพเก่าที่เอามาจัดฉากเพื่อสร้างความมั่นใจให้คนในประเทศกันแน่ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะทุกๆท่าน มันไม่ใช่แค่การปะทะกันด้วยอาวุธอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงสงครามข่าวสาร และสงครามจิตวิทยาด้วย สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือต้องติดตามข่าวสารอย่างรอบคอบ และใช้วิจารณญาณในการเชื่อนะทุกๆท่าน สรุปแล้ว แนวโน้มการเดินทางเป็นอย่างไร จากทั้งหมดที่เล่ามานะคะ แนวโน้มที่มีข่าวลือว่าสมเด็จฮุนเซนจะเดินทางออกนอกประเทศนั้น มีอยู่จริง และเป็นกระแสข่าวที่สร้างความสนใจได้มาก แม้ว่าสมเด็จฮุนเซนจะออกมาปฏิเสธข่าวลืออย่างหนักแน่น แต่ด้วยหลักฐานภาพถ่ายที่มีความไม่สอดคล้องกันอย่างชัดเจนทำให้การปฏิเสธของท่านยังคงเป็นที่น่าสงสัยในสายตาของสาธารณะ และผู้สังเกตการณ์หลายคน โดยเฉพาะจากฝั่งไทยค่ะ อย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวอิสระที่น่าเชื่อถือได้100%ว่า สมเด็จฮุนเซนได้เดินทางออกนอกประเทศจริงหรือไม่หลังจากนั้น แต่การที่ท่านต้องออกมาปฏิเสธข่าวลืออย่างจริงจัง พร้อมกับการพยายามนำเสนอหลักฐานที่กลับมีจุดอ่อน ก็แสดงให้เห็นว่ากระแสข่าวลือนี้มีความรุนแรง และอาจมีมูลบางอย่าง ที่ทำให้ท่านต้องรีบแก้ไขสถานการณ์อย่างเร่งด่วนค่ะ ดังนั้นถึงแม้จะไม่มีการยืนยันว่าท่านออกไปจริงหรือไม่ แต่แนวโน้มหรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น หรืออย่างน้อยที่สุด คือการที่ข่าวลือดังกล่าวมีผลกระทบมากพอ ให้ต้องมีการตอบโต้ด้วยวิธีที่น่าสงสัย ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ความขัดแย้งนี้นะคะ